หนึ่งสองส้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเียพี่ยืนตรงมากเลยอ่ะธงชาติและเพลงชาติไทยพุดอดีให้บริการภาษาสวัสดีครับสวัดีก่อนงซ้ำสวัสดีค่ะตัวถางกุดอนยินดีให้บริการค่ะ สองซ่อสวัสดีจ้ารถทางหูดอนยินดีให้บริการค่ะวันดีกว่าต้องพิลล้เนอะนืองสองซ่อสวัสดีจ้ารถทางหูดอนยินดีให้บริการจ้ะกูผิดอะไรเนี่ยตั้งใจพิลล้มยแล้วก็ค่อยไหวหรือว่าไหว้ก่อนแล้วค่อยพูดหรือว่าทั้งไหว้ทั้งพูด แล้วใกล้ก่อนแเอ้เอเฮตายตายตาย <c oughs>